สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนราคา 100 น้องก็มาใน EP ที่ 38 นะคะ วันนี้ก็ราคา 100 ทุกองค์ทุกรายการเลยนะพี่ๆนะ ไม่มีรายการพิเศษนะคะ วันนี้นะ EP ที่ 38 นะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 084-180-3159 นะ น้องก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ที่รับชมอยู่ก็ช่วยกันนะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อที่พี่ๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะพี่ๆนะ รายการที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น น้องขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนิดหนึ่งนะคะ นี่เลยนะพี่ๆนะ รายการที่1นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ แบบใหม่เลยพี่ๆรายการนี้ นี่ก็จะเลี่ยมกรอบพลาสติกมานะคะ ด้านหน้าก็จะไม่มีพลาสติกใส่นะพี่ๆนะ เห็นพระเปลือยๆแบบนี้เลย สามารถสัมผัสพระโดยตรงได้เลยนะคะ เนื้อหาด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะ ราคา 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่2นะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะจะเป็นนี่เลย หลวงปู่ดู่นะพี่ๆนะวัดสะแกนะคะ จะเป็น พระพรหมสี่หน้านะคะ ก็จะใส่กล่องกำมะหยี่มาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวน้องแกะด้านในให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาพระด้านในนะ ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็น กงจักรแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่2นะคะ ราคาก็100 บาทเหมือนกันนะคะ ใส่กล่องไปแบบนี้ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ บ้านละ 50 บาทนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆ นี่เป็นพระปิดตาสวยๆเลยนะ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะแปะแผ่นทองมาด้วยนะ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะพี่ๆนะ รายการนี้ก็รายการที่3นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4ค่ะ รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อพี่ๆค่ะ นี่เป็นรูปทรงหยดน้ำแบบนี้เลยนะ นี่เลยหลวงพ่ออะไรน้องก็ไม่ทราบที่มาเหมือนกันนะคะ ด้านข้างประมาณนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาด้านหลังนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่4นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่5พี่ๆค่ะ นี่เลยพี่ๆรายการนี้เป็นพระปิดตานะพี่ๆนะนี่รายการก็อันเล็กๆประมาณนี้นะคะไม่ใหญ่นะพี่ๆนะ นี่เลย ที่พี่ๆเห็นใหญ่ๆเพราะว่าน้องซูมเข้ามาให้เห็นใกล้ๆนะ นี่เลยนะพี่ๆนะหน้าพระชัดๆเลยรายการที่5นะคะรายการนี้นะ สวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะ ราคาก็100บาทนะค่าจัดส่งก็50บาทนะคะซื้อกี่องค์ก็ค่าส่ง50บาทนะคะ ไปรายการที่6นะคะพี่ๆค่ะนี่เลยรายการนี้นะคะเป็นตะกรุดพิษสมรนะพี่ๆนะ นี่เลยสวยๆเลยนะพี่ๆนะ รายการที่6นะคะรายการนี้นะพี่ๆนะตะกรุดพิษสมรนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะนี่เลย จะเป็น หลวงพ่อกลั่นนะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นก็จะเลี่ยมใส่กรอบมากรอบด้านหน้าลงยามาสีเขียวสวยๆเลยพี่ๆนะ นี่เลยนะคะสีเขียวเหนียวซับนะพี่ๆนะ เนื้อหาด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะรายการที่7นะคะรายการนี้นะ ต่อไปรายการที่8นะพี่ๆค่ะ รายการนี้ก็จะเป็น พระวัดปากน้ำนะพี่ๆนะ รายการที่8นะคะ นี่ก็จะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะ ก็จะยึดกรอบโลหะมาแบบนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยพระวัดปากน้ำรายการที่8นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9ค่ะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่9นะพี่ๆนะรายการนี้นะคะเป็นเบี้ยแก้นะพี่ๆนะ นี่เบี้ยแก้สวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบก็รายการนี้รายการที่9นะพี่ๆนะ นี่เนื้อหาสวยๆเลยนะคะ นี่ รายการที่9นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ศิลานะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องแกะให้ดูด้านในนะคะใส่กรอบสีขาวมา แบบนี้เลย นี่เลยพี่ๆนะเดี๋ยวน้องแกะให้ชมนะคะ นี่นะสวยๆเลยพี่ๆค่ะพระปิดตานะคะรายการที่10นะพี่ๆนะ นี่เนื้อหาใหม่ๆเลยพี่ๆรายการนี้ นี่ด้านหลังสวยมากพี่ๆค่ะ รายการที่10นะคะด้านล่างนี่มีสลักมีปั๊มไว้ด้วยนะคะ ซอสลา461นะพี่ๆนะรายการที่10นะคะ พี่ๆก็จะได้ไปพร้อมกล่องนะพี่ๆนะพร้อมกล่องแบบนี้เลย นี่นะคะเป็นกล่องสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะรายการที่10นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11ค่ะ รายการนี้นะพี่ๆนะเป็นพระหลวงปู่สุขนะคะ นี่พระเก่าๆสวยๆเลยนะพี่ๆนะ ด้านข้างนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาด้านหลังนะพี่ๆนะ รายการที่ 11 นะคะ รายการนี้ ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ ก็จะเป็น ด้านหน้าเหมือนจะ ขัดผงทองมาด้วยนะคะ เนื้อหาก็จะเก่าๆแล้วนิดนึงนะเลี่ยมใส่กรอบใสมาแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อหาด้านหลังออกแนวเก่าๆเหมือนกับด้านหน้าเลยนะพี่ๆนะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญร9ค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญร9ตอนที่ท่านนั่งอยู่บนบัลลังก์นะพี่ๆนะ สง่างามเลยพี่ๆค่ะ รายการที่ 13 นะ นี่เนื้อหาด้านข้างนะคะ เนื้อหาด้านหลังประมาณนี้เลยจะเป็นปีพ.ศ. 2539 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 14 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะ นี่เลยหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะ จังหวัดชัยนาทนะคะ ภาพถ่ายสวยๆเลยนะพี่ๆนะ รายการที่ 14 นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนผ้ายันแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็จดจำเลขรายการแล้วก็เลข EP ให้น้องกันด้วยนะคะ วันนี้ EP ที่ 38 นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 15 ค่ะ รายการนี้ก็เป็น เหรียญหล่อเก่าพี่ๆค่ะ นี่เลยเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ สวยๆเลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะ เนื้อหาด้านหลังนี่เก่าๆแบบนี้เลย รายการที่ 15 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 16 ค่ะ รายการนี้ก็เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่มานะพี่ๆนะ นี่รายการนี้นี่เก่าจริงๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเริ่มขึ้นคราบกรุดำๆแบบนี้แล้วนะพี่ๆนะ เนื้อหาด้านข้าง นี่ด้านหลังก็เก่าเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 16 นะพี่ๆนะ วันนี้น้องก็เหมาพระใหม่ๆสวยๆมาให้พี่ๆรับชมรายการใหม่ทุกรายการเลยนะพี่ๆนะ วันนี้ก็ EP ที่ 38 นะพี่ๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็น รายการที่ 17 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะพี่ๆนะ นี่เนื้อหาก็เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหน้าก็มนๆนะคะ ผ่านการใช้งานแล้วนะพี่ๆนะ น่าจะผ่านมาหลายมือแล้วนะคะ รายการที่ 17 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ นี่พี่ดูด้านหน้าดูความเก่านะ เก่ามากๆเลยนะพี่ๆนะ รายการนี้นะ ก็จะเลี่ยมใส่กรอบมาพร้อมใช้งานแบบนี้เลยในราคาแค่ 100 บาทนะคะ รายการที่ 18 นะ วันนี้ก็ 100 บาท ทุกรายการเลยนะพี่ๆนะ รายการ ไหนราคาก็ 100 บาททุกองค์เลยนะคะ ก็จะมีเป็นค่าจัดส่งนะ 50 บาทแบบเหมาๆเลยพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อไปพี่ๆนะ นี่เลยหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ก็จะใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆได้ทั้งพระได้ทั้งกรอบเลยรายการนี้ เนื้อหาพระก็สวยๆเลยนะพี่ๆนะ หลวงพ่อไปนะคะ นี่เนื้อก็ออกเขียวๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะ นี่จะเป็นปีพ.ศ. 2478 นะคะ รายการที่ 19 นะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆได้ทั้งพระได้ทั้งกรอบไปแบบนี้เลยในราคาแค่ 100 บาทนะ นี่เลยเก็บสะสมกันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 20 ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่มานะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเลย น้องก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ นี่นะคะด้านข้างนะ เนื้อหาด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ 20 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการนี้นะพี่ๆนะจะเป็นลูกอมถักเชือกนะคะ นี่เลยลูกอมถักเชือก เพิ่งเคยมีมาพี่ๆนะ รายการแรกเลยรายการนี้นะ เพราะว่า พอน้องไปเหมาพระสวยๆใหม่ๆมาพี่ๆรับชมกันด้วยพี่ๆนะ EP วันนี้ EP ที่ 38 นะคะ อันนี้ลูกอมถักเชือกนะ รายการที่ 21 นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 22 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมพี่ๆค่ะหน้ากากสีทองแบบนี้เลย นี่นะคะหน้ากากสีทองสวยๆเลย รายการที่ 22 นะคะ จะเป็นอายุครบ 8 รอบนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรกันเข้ามาได้นะคะ 0841803159 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการนี้นะพี่ๆจะเป็นพระมเหสวนนะ นี่เลยเลี่ยมใส่กรอบเหลืองมานะคะ กรอบสีเหลืองสวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 23 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 24 ค่ะ รายการนี้พี่ๆคะนี่เลยเป็นเต่าหลวงปู่หลิวพี่ๆนะ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นพระสังกัจจายนะพี่ๆนะ นี่เลยเป็นรุ่นเงินล้านหรือเปล่านะ รุ่นปลดหนี้หรือเปล่าพี่ๆท่านใดใช้แล้วก็อาจจะหมดหนี้ก็ได้นะ นี่เลยนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนะพี่ๆนะ รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 25 ค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ นี่เนื้อหาสวยมากพี่ๆค่ะ เนื้อหาสวยจริงๆพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยเลี่ยมใส่กรอบมาด้วยกรอบด้านหน้าฝั่งเพชรนี่เล่นไฟมากพี่ๆรายการนี้รายการที่25นะคะ สวยๆเลยพี่ๆค่ะราคาแค่100บาทนะวันนี้100บาททุกรายการเลยพี่ๆค่ะน้องไม่มีรายการพิเศษให้พี่ๆนะวันนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่26ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็น เหรียญหลวงปู่เอี่ยมพี่ๆนี่เนื้อหาชัดมากรายการนี้นะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพิมพ์สวยมากรายการนี้รายการที่26นะพี่ๆนะด้านข้างนะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะ อย่าลืมนะคะชอบรายการไหนก็จดจำเลขรายการให้น้องกันด้วยนะพี่ๆนะจดจำเลขรายการแล้วก็อย่าลืมเลข EP กันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่27นะคะ นี่เลยพี่ๆ เป็น เสือแกะพี่ๆค่ะ นี่เลย รายการนี้น้องไม่รู้นะคะว่าเป็น งาแกะหรือว่าเป็น เขี้ยวเสือนะพี่นะนี่ก็แกะสลักมาแบบนี้สวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆเลยหลวงพ่ออะไรน้อง ไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ <laughs> พี่ๆก็ไปลองทายกันดูนะหรือว่าจะอุดหนุนไปนะพี่ๆสวยๆเลยนะคะเสือแกะสลักรายการที่27นะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่28ค่ะ รายการนี้นะจะเป็น นี่เลยพี่ๆค่ะ เป็นลูกอมนะ ลูกอมโอ๊ย ลูกอมลูกสะกดนะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อออกสีเขียวๆแบบนี้เลยเล่นแสงเล่นเงาแบบนี้เลยนะ รายการที่28นะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะ นี่พี่ๆใดมองไม่ชัด ก็ทักมาสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกอมนะรายการที่28นะคะต่อไปรายการที่29พี่ๆค่ะ รายการที่29นะพี่ๆนะเป็นนี่เลยค่ะเป็นพระสมเด็จนะคะด้านหน้าก็ฝั่งเพชรฝั่งพลอยมาสีแดง สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่เลย เป็นเหมือนสีแดงเลือดหมูหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะ สวยๆเลยนะคะเนื้อหาพระด้านในก็เก่าๆแบบนี้เลยนะเนื้อหาด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะได้ทั้งพระได้ทั้งกรอบราคาแค่100บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่30ค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะพระปิดตานะคะ รายการที่30นะพี่ๆนะ เนื้อหาด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ นี่เป็นของหลวงพ่ออะไรน้องก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่31นะคะ รายการที่31จะเป็น นี้เลยพี่ๆค่ะ พระสมเด็จนะ ฝังเพชรมานี่ ดูขลังมากเลยพี่ๆค่ะ เพชรสีนี้นะคะ นี่เนื้อหาพระเก่าๆเลยพี่ๆโอ้ย EP นี้นี่น้องก็มีพระสมเด็จมาให้พี่ดูแบบจุกๆเลยนะคะพี่ๆท่านใดที่ชอบพระสมเด็จ EP นี้นี่น่าจะถูกใจแน่นอนนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะพี่ๆนะ วันนี้ EP ที่38นะคะจดจำเลข EP แล้วก็เลขรายการให้น้องกันด้วยนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจก็นี่เลย สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้เลยนะคะ ว่าหากอยากดูรูปเพิ่มเติมหรืออยากดูรูปมุมไหนหรืออยากจะดูพระรายการอื่นเพิ่มเติมนะพี่ๆนะ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ว่าหากพี่ๆท่านใดไม่เล่นไลน์นะ 084-1803159 นะคะ เบอร์โทรศัพท์น้องนี้นะคะ ก็สามารถแอดเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้ด้วยนะพี่ๆนะ น้องขอฝากพี่ๆนะคะ ทุกคนเลยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้น้องด้วยนะคะ เพราะวันนี้น้องมีพระใหม่ๆมาพี่ๆรับชมพี่ๆเอ้ยวันนี้ พระใหม่ๆสวยๆเลยพี่ๆค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันด้วยนะพี่ๆนะ กดกระดิ่งกันด้วยนะพี่ๆนะคลิปจะเด้งทุกวันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่32ค่ะ รายการนี้นี่น่าจะเป็นพระหลวงปู่สุขหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะ เนื้อหาก็จะออกแนวเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆ รายการนี้รายการที่32นะคะ เนื้อหาด้านหลังก็จะมีแอบเขียนยันมาด้วยพี่ๆนะ เป็นกิมมิคเล็กๆนะ นี่เลยสังเกตกันดีๆนะคะ ชอบรายการไหนนะ ก็อุดหนุนรายการนั้นกันได้เลยพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่33ค่ะ รายการนี้นะพี่ๆนะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่เลย เป็นสมเด็จโตนะคะ เนื้อหาประมาณนี้เลยนะ ได้ทั้งกบได้ทั้งพระเลยนะคะ รายการนี้นี่สวยอยู่แล้วพี่ๆค่ะ เป็นสีทองแบบนี้เลยนะ ด้านหลังก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นคาถาชินบัญชรนะพี่ๆนะ นี่คาถาเขาชัดๆเลยพี่ๆค่ะ นี่นะพี่ๆนะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ เป็นสมเด็จของพระสมเด็จโตนะพี่ๆนะ รายการที่33นะคะ ได้ทั้งกรอบไปแบบนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ รายการที่34ค่ะ รายการที่34นะคะ จะเป็นนี้เลยค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ นี่พระปิดตาเขามีหลายรูปแบบจริงๆ พี่ๆค่ะ น้องจำไม่หมดด้วย นี่นะพี่ๆนะ ด้านข้างประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อหาด้านหลังนี่พระปิดตานะ รายการที่34นะคะ ต่อไปรายการที่35ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่35จะเป็น นี้เลยนะพี่นะเป็นตะกรุดหนังเสือนะพี่นะตะกรุด หลังเสือหรือหนังเสือนะ น้องจำไม่ได้นะพี่นะนี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่35นะคะนี่ ไม่รู้ถลกหนังเสือตัวไหนหรือหลังเสือตัวไหนมานะพี่นะ ก็สวยๆเลยนะคะรายการนี้รายการที่35ราคาก็100บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่36ค่ะ รายการนี้นี่เป็นพระสมเด็จเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาอีกแล้วพี่ๆค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะพี่ๆนะนี่เลย พระสมเด็จเนื้อหาด้านในเก่าๆแบบนี้เลยนะรายการที่36นะคะก็จะเป็นกรอบสีนาคนะพี่ๆนะ นี่เลยนะกรอบสีนาคด้านหลังก็เป็นเหมือนเศียรนะพี่ๆนะรายการนี้สวยๆเลยนะคะรายการที่36นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่37ค่ะ รายการนี้เป็นพระหลวงปู่สุขพี่ๆเนื้อหาเก่ามากนี่เลยเก่าๆแบบนี้เริ่มมีคราบกรุดำๆแบบนี้ราคาก็แค่100บาทนะคะด้านหลังก็จะมีแอบเขียนยันมาด้วยนะพี่ๆนะสังเกตกันดีๆนะคะชอบรายการไหนนะ ต่อไปนะคะรายการที่38ค่ะไปนะคะเป็นรายการที่38นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้ก็จะเป็นนี่เลย หากเวียนใดไม่ชอบพระสมเด็จที่เป็นกรอบสีนะคะนี่น้องก็มีแบบกรอบใสนะพี่ๆนะนี่เลี่ยมใส่กรอบใสมาแบบนี้เลย สวยๆนะคะพร้อมใช้งานเลยพี่ๆนะ ด้านหลังเนื้อหาก็ เก่าๆประมาณนี้เลยนะคะรายการที่38นะคะต่อไปรายการที่39นะพี่ๆนะ โอ้โหรายการนี้ เก่าจริงๆนะพี่ๆนะ หลวงพ่ออะไรน้องก็ไม่ทราบนะคะรายการนี้ก็เป็นนี่เลย เป็นเหรียญแกะสลักนะพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่39นะคะนี่ยังมีคราบฝุ่นคราบดินอยู่เลยพี่ๆนะเก่าจริงๆนะคะไม่รู้ว่าผ่านมากี่ยุคกี่สมัยแล้วนะรายการนี้รายการที่39นะคะ ต่อไปรายการที่40พี่ๆค่ะ โอ้โหพระสมเด็จมาอีกแล้วนะพี่ๆนะรายการที่40นะคะนี่เลยนะ น้องสลับรายการนะคะเพื่อที่พี่ๆจะได้ไม่จำสับสนกันนะ นี่เลยพระสมเด็จรายการนี้ก็จะเหมือนแปะแผ่นทองขัดผงทองมาด้วยด้านหน้านะเป็นยึด กรอบพลาสติกนะคะนี่เลยไม่มี หน้ากากนะพี่ๆนะนี่เลยสามารถจับพระเนื้อเปื่อยได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะรายการที่40นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่41ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็น พระเก่าโบราณน้องไม่ทราบที่มาเหมือนกันนะพี่ๆนะ พระเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยรายการที่41นะคะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะราคาก็100บาทนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้พี่ๆ EP ที่38นะคะจดจำเลขรายการแล้วก็อย่าลืมเลข EP ให้น้องกันด้วยนะ ต่อไปนะคะนี่เลยพี่ๆค่ะเป็นรายการที่42นะคะ อันนี้เป็นเลยพี่ๆค่ะแปลกใหม่มากเพิ่งมาครั้งแรกเลยพี่ๆค่ะนี่เลยเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะวัดพิกุลทอง สี สีนี้แปลกใหม่นะพี่ๆนะเหมือนแคนดี้เลยพี่ๆค่ะ นี่เลยเหมือนลูกอมแคนดี้เลยนะพี่ๆนะนี่ด้านหน้าก็จะฝังตะกรุดมาด้วยนะพี่ๆนะ พระสมเด็จนะรายการที่42นะคะเพิ่งเคยมีมาครั้งแรกเลยนะ เนื้อหาด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ดู ดีเทลของเขานะคะ จะเป็นเหมือน หน้าหลวงพ่อนะตรงนี้นะพี่ๆนะด้านหลังนะคะสวยๆเลยนะคะรายการที่42นะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะพระสมเด็จแคนดี้นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่43ค่ะ รายการที่43นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นนี่เลยค่ะเป็นตะกรุดนะพี่ๆนะ นี่เลยจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะน้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะคะ นี่เนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ๆตะกรุดนะ รายการนี้รายการที่43นะคะราคาก็100บาทนะพี่ๆนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่44ค่ะ44รายการนี้นะคะจะเป็นแพะแกะสลักนะพี่ๆนะนี่เลยจะแกะสลักมาจากเขาควายนะคะนี่เลยรายการนี้ เป็นแพะแกะสลักเขาควายนะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้รายการที่44นะคะ นี่นะราคาก็100บาทนะด้านล่างก็จะมีเขียนยันมาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่45ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ พระสมเด็จเนื้อหา สวยๆแบบนี้เลยเรียงใส่กรอบมาสวยๆมากพี่ๆรายการที่45นะคะเป็นกรอบสีนาคนะคะพี่ๆค่ะเนื้อหาด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่46ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็น พระปิดตานะพี่ๆนะพระปิดตาสวยๆเลยนะคะ เนื้อหาด้านข้างประมาณนี้เลยด้านหลังนี้แบบใหม่พี่ๆค่ะเพิ่งเคยเห็นด้วยน้องอะรายการนี้ก็รายการที่46นะคะ ต่อไปรายการที่47ค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้จะเป็น น้องขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะคะ นี่เลยรายการนี้จะเป็นมีดพี่ๆมีดนะคะ รายการที่ 47 นะ พี่ดูเนื้อหากันดีๆนะคะ น้องแกะด้านในมาให้ชมนะ นี่เลยนะคะ มีดรายการที่ 47 นะคะ ราคาก็ 100 บาทนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย ฟันไม่เข้าแทงไม่เหลือนะพี่ๆนะ รายการนี้ รายการที่ 47 นะคะ มีดนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 48 ค่ะ นี่เลยพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะ เป็น เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นสมเด็จหลวงปู่โตนะพี่ๆนะ เนื้อหาด้านในก็เก่าๆแบบนี้เลย เพิ่งมีมาครั้งแรกเลย น้องบอกแล้วนะคะ ว่าวันนี้มีแต่พระใหม่ๆสวยๆเลยพี่ๆนี่เลยนะ พี่ๆอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่ๆนะ เนื้อหาด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 48 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 49 ค่ะ รายการนี้นะคะเขาจะเป็นพี่ๆรายการนี้ก็เพิ่งมีมาเหมือนกันนะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นพระบูชานะ เป็นหลวงปู่ทวดพี่ๆค่ะ เป็นปีพ.ศ. 2522 พี่ๆนะ ใหม่ๆเลยน้องเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ เพิ่งมีมาครั้งแรกเลยพี่ๆนะ นี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะ เนื้อหาด้านล่างจะเป็นเหมือนผ้ายันแบบนี้นะ รายการที่ 49 นะคะ ก็ราคา 100 บาทนะพี่ๆนะ รายการใหม่ๆแบบนี้พี่ๆท่านใดช้าหมดอด อ๋อน้องก็เสียใจด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 50 พี่ๆค่ะ นี่เลยนะ เป็น กะลาแกะตาเดียวนะพี่ๆนะ นี่เลยเป็นรุ่นมหาอุดนะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะ นี่รายการที่ 50 นะคะ ราคาก็ 100 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบกะลาแกะก็อุดหนุนกันได้นะคะ ราคาแค่ 100 บาทนะ รายการนี้ก็เป็น ตาเดียวนะพี่นะ สวยๆเลยนะคะ ด้านล่างจะเป็นดอกบัวแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ รายการที่ 50 นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้อง วันนี้พระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนนะคะ ราคา 100 EP ที่ 38 นะคะจดจำ EP แล้วก็เลขรายการด้วยนะพี่ๆนะพี่ท่านใดสนใจก็นี่เลยสแกน QR code มาสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างก็ได้นะ วันนี้น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ